สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Anya แปดเก้าเก้า dd ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่า ขอบคุณที่ยังเป็นเพื่อนกันเป็นครอบครัวเดียวกับอันนะคะ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันแล้วเนื่องจากอันติดงานหลักของอันนะคะ ดังนั้นวันนี้จะมาทำคลิป random ให้กับคุณ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเรื่องราวของคุณก็ได้นะคะ ดังนั้นขอให้รับฟังไว้เพื่อเป็น guideline ในชีวิตของคุณ กับหัวข้อ random ในวันนี้คือ ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาจะทำให้ความรักของคุณไปต่อได้ไหม ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ Divine Universe Angel Destiny ช่วย guideline บอกเล่าเรื่องราวความรักของคุณด้วยนะคะ Page of Swords Ten of Wands สิบไม้เท้า Knight of Cups พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ถ้าไม่ตรงคุณไปดูคลิปอื่นได้เลยนะ อันทำไว้แล้ว The Moon Eight of Wands X of Wands Four of Wands Queen of Pentacles The Lover The Star Ace of Pentacles โอเค อันมีความรู้สึกว่า คุณกำลังปิดกั้นนะใต้ไพ่เป็น Six of Wands ไพ่ไม้เท้าขึ้นมา อืม ไพ่ไม้เท้าขึ้นมาสี่ใบนะคะ อันมีความรู้สึกว่าคุณกำลังปิดกั้น หนึ่ง คุณปิดกั้นเรื่องงาน สอง คุณปิดกั้นคนรัก ที่ได้พบเจอกันผ่านทั้งเรื่องของการดีลงาน ประสานงานเจรจา คอนแทคเรื่องงาน อันรู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกของคนที่ อยากจะเริ่มต้นแต่ก็ไม่กล้าเริ่มต้น อยากจะไปต่อในความรักกล้ากล้ากลัวกลัว ไม่แน่ใจว่า คุณควรจะหยุด หยุดเพื่อที่จะ ให้คนอื่นที่เข้ามาในชีวิตของคุณ รอพลังงาน energy ใหม่ๆ หรือ ว่าคุณจะเลือกที่จะอยู่คนเดียว แล้วมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันเรื่องการงานของคุณเน้นในเรื่องการงานเป็นหลัก มันเป็นความรู้สึกที่ ขมุกขมัว เป็นความรู้สึกที่ มันคิดไม่ตก อืม อยากได้ความรักที่ดี อยากได้งานที่ดี อยากได้ความสุขจากครอบครัว อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เติบโตทางด้านธุรกิจการงาน อยากเริ่มต้นกับความรักใหม่ อยากเริ่มต้นกับงานใหม่ คุณอาจจะกำลังเจอกับคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณก็ได้ ทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ถ้าความรู้สึกนี้ มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนสองเดือนหรือเก้าเดือนสิบเดือนก็แล้วแต่ ไพ่ใบนี้ที่จริงเป็นเก้าไม้เท้านะคะ อันมองผิดนะ ไม่ได้ทำคลิปหลายวัน มันเป็นความรู้สึกที่อยากไปต่อแต่ว่ามันไปไม่สุด เพราะว่าคุณอาจจะรอการ action หรือการบอก หรือการส่งสัญญาณส่งซิกบางอย่างให้คุณได้แน่ใจมากกว่า มากกว่าเดิมมากกว่าที่คุณอยู่ มันก็เลยคลุมเครือ นะคลุมเครือแบบอึดอัด อืม แต่ว่าอันเห็นว่ามันมีโอกาสนะคะ ที่ความรักของคุณเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นพัฒนาได้จนถึง จนถึงขั้นที่คุณได้เป็นครอบเป็นครัวกันอะได้อยู่ด้วยกันได้คอมมิตเมนต์กัน ได้เริ่มต้นใหม่ในความรักแล้วช่วยกันต่อยอดความรักครั้งเนี้ย ไปจนมัน เป็นความสุขที่มั่นคงชัดเจนในความรัก มีโอกาสที่เขาคนนี้จะเป็นคู่แท้ของคุณนะ คนที่คุณกำลังคิดถึง คนที่คุณกำลังรู้สึกว่าคุณสับสน คุณไม่แน่ใจในความรู้สึก รวมถึงเรื่องของงานเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่า งานเนี้ยมันจะทำให้คุณมีรายได้ที่ดีหรือว่าได้ผลประโยชน์ หรือว่าได้ผลตอบแทนที่มั่นคง เป็นงานที่จะ support ชีวิตของคุณหรือคนที่คุณรักได้หรือไม่เนี่ย อันคิดว่างานเนี้ยคุณมาถูกทางแล้ว อาจจะทำเงินให้คุณมากที่สุด เท่าที่คุณเคยพบเจอกับเส้นทางการงานนี้มาก่อน และมันเป็นงานที่คุณรักด้วย แต่เรื่องของความรักเนี่ยมันหม่นเหลือเกิน ต่อให้คุณพยายาม แต่มันยังขาด การ action บางอย่างจากเขาคนนั้นน่ะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจในความรักครั้งนี้ แต่เรื่องงานเนี่ย คุณน่าจะจับงานที่ถูกแล้ว มาถูกจุดแล้ว มาถูกทางแล้วนะคะ อืม อันมีความรู้สึกว่า sense บอกแบบนั้น ถ้าจะเริ่มต้นเรื่องงานหรือไปต่อกับงานนี้ต่อยอด หรือว่าขยายกิจการขยายบริษัท หรือว่าทำผลงานทำโปรเจกต์ ดีลงานต่างๆ โครงการแผนงานเนี่ยคุณทำได้เลยนะ คุณเต็มที่ได้เลย action เต็มที่ได้เลย ใส่ทุกเม็ดเต็มสูบได้เลยนะ แต่เรื่องความรักถ้ายังไม่มั่นใจก็ รอดูสถานการณ์ไปก่อนก็ได้นะคะ อืม เพราะว่าเขาเองเนี่ยไม่ชัดเจนกับคุณนะ ไม่ใช่คุณไม่เปิดโอกาส คุณเปิดโอกาส คุณพร้อมที่จะมีความรักที่มั่นคงให้ พร้อมที่จะเป็นคู่ที่ดีให้ แต่เขาคนนั้นน่ะไม่ชัดเจนกับคุณ ไม่ตรงไปตรงมา ไม่ตรงปกกับคุณแสดงออกไม่ ไม่ชัดเจนกับคุณก่อน ดังนั้นมายึดเรื่องของงานเป็นหลักก่อน นะคะ ถ้าตอนนี้ยังตัดสินใจที่จะเป็นโสดอยู่ เพราะว่าไม่มั่นใจ ก็ไม่เป็นไร คุณอาจจะดูจังหวะ ดูสัญญาณจากคนรักของคุณก็ได้นะคะ คู่ของคุณนี่แหละ นะเขาอาจจะ อาจจะคิดหรือ อาจจะรอดูหรือว่าเขาอาจจะมีหน้าที่ภารกิจอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ชัดเจนกับคุณในเวลานี้ไม่ได้ นะคะแต่ไพ่ไม่ได้บอกว่าเขาจะชัดเจนกับคุณเมื่อไหร่นะ นะคะ โอเค พลังงานอาจจะเป็นธาตุลมสำหรับตัวคุณนะ ธาตุลมกุมมิถุนตุล ราศี ราศีกัน ราศีมังกรลัคนามังกร คนวันจันทร์ ราศีพิจิกกรกฎ คนที่อยู่ห่างไกลจากชีวิตคุณ คนที่อยู่ต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดต่างภูมิภาค คนที่อายุต่างจากคุณมากๆ หรือว่ามีเส้นทางการใช้ชีวิตการเงินการงานที่ต่างจากคุณมากๆ หรือคุณเองเนี่ย แตกต่างในเรื่องการเงิน ความเป็นอยู่ครอบครัวกับเขามากๆ Energy ธาตุลมมาแรงนะคะสำหรับ Energy ของคุณเนี่ยราศีพฤษภ ธาตุไฟชาวเมษสิงห์ธนู ชาวราศีธนูลัคนาธนู ชาวราศีกุมลัคนากุม ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ชาวราศีมิถุน ราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คนวันเสาร์ คนวันจันทร์ อืม คนวันพุธกลางวันพุธกลางคืน Energy ของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานของ ของเขาคนนั้น ดูซิว่าความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาเนี่ย จะทำให้คุณไปต่อในความรักได้หรือเปล่า ขอดู energy ของเขาคนนั้นนะคะ บางครั้ง energy ของอันเนี่ยมันจะผสมปนเปกับพลังงานอื่นนะคะ บางวันอันก็จะเหมือนเด็กๆ บางวันอันก็จะดูดุๆนะคะ Six of Cups มาอีกแล้ว หมายเลขหก หกถ้วย Two of Swords โอเค โอเค Nine of King of Cups King of Cups มีความรู้สึกนึกถึงไพ่ไนท์อะค่ะ คือมันเป็นความรักที่มันยังไม่มีความมั่นคงและชัดเจนให้กับคุณนะ Two of Wands ก็อาจจะคิดอะไรหลายๆอย่างในความรักครั้งนี้กับคุณ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้อะได้แต่คิด Four of Pentacles Five of Pentacles ห้าเหรียญ อืม King of Wands Ten of Swords เรื่องงานอาจจะมีอิทธิพล ค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับเขาในการตัดสินใจ ที่จะชัดเจนกับคุณในในเรื่องของความรักในเชิงของความรัก ในเชิงของ passion Six of Swords มาอีกแล้วนะไพ่เลขหกมาสองใบนะคะ สองหก สามหก สี่สิบหก ยี่สิบหก สี่สิบหก ห้าสิบหก หกสิบหก อืม ไพ่ Knight มาจริงๆด้วยนะคะ Knight of Wands อัศวินไม้เท้า Three of Wands ไพ่ไม้เท้าออกมาเยอะมากสำหรับ energy ของเขานะ ก็มาสี่ใบ อันรู้สึกว่าคุณอายุประมาณเลขสี่สิบอัพขึ้นไปหรือเปล่า อาจจะมีอายุใกล้เคียงกันอะนะ ตั้งแต่อายุสี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบหก หกสิบสี่ หกสิบสอง หกสิบ อะไรแบบนี้นะ หกสิบสาม หกสิบห้า หรือว่าอาจจะมีเดือนที่เกี่ยวข้องคือเดือนสอง สองใบ เดือนสี่ เดือนห้า เดือนหกมาสองใบ เดือนสิบ เดือนสาม นะคะ พลังงานของเขาเนี่ย ราศีมิถุน ลัคนามิถุน ราศีกุม ลัคนากุม ราศีมีน ราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ราศีกันลัคนากัน ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ธาตุลมก็ขึ้นมาเด่น โดดเด่น เขาเองก็กำลังตัดสินใจว่า เขาจะเอาอ่าโอเคขออภัย เขาจะทำอย่างไรดี ในความรักครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขา มันมีเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องอะทำให้เขาตัดสินใจไม่ได้ ว่าเขาจะเลือกงานก่อนหรือเลือก ที่จะชัดเจนกับคุณก่อนในเชิงของความรัก เขารู้สึกว่าเขาสับสน เขาไม่แน่ใจ มันมันไม่มีความหนักแน่นสำหรับพลังงาน energy ของตัวเขานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากส่งมอบความอบอุ่น ความเมตตา ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การช่วยเหลือให้กับคุณ รวมถึงการเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณด้วย อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ ความคิดเนี่ยมันล้ำหน้าไปแล้ว ความชัดเจนที่มีอยู่ ตอบเขาได้ว่าคุณคือคนที่ใช่ ตอบได้ว่าอยากจะมีชีวิตคู่กับคุณ อยากจะเริ่มต้นเป็นครอบเป็นครัว เป็นฝั่งเป็นฝากับคุณ แต่เรื่องงานเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด คิดไม่ตก ปลงไม่ตก เหมือนกับงานเนี่ยมีผลกับชีวิตเขาค่อนข้างมาก ทำให้ส่งผลในเชิงความรักกับคุณด้วย อยากจะแก้ไขเรื่องของการงานให้ดีขึ้น จนบางครั้งเนี่ยเอาเรื่องของงานมาเกี่ยวข้องทำให้ทุกครั้งที่มีการพูดคุยติดต่อกับคุณเนี่ย เขามักจะใช้อารมณ์ใส่กับคุณ แล้วเขาก็มาเจ็บปวด เจ็บปวดเสียใจเศร้าทุกข์เสียเอง หาทางออก แต่มันเป็นการหาทางออกที่วนลูปกลับมาอยู่จุดเดิมอะยิ่งหาทางออกยิ่งเจอกับปัญหายิ่งเจอกับอุปสรรคทำให้เขาเริ่มต้นในความรักชัดเจนให้กับคุณไม่ได้ สานต่อความรักไปจนถึงจุดที่คุณจะได้คอมมิตเมนต์กันนะเขาทำไม่ได้ เพราะตัวเขาเองอันมองว่าเขาอ่อนแอ เขาไม่ชัดเจน เขาไม่กล้าตัดสินใจ เขาไม่กล้าเริ่มต้นกับคุณ ทั้งที่ความรู้สึกคืออยากเป็นครอบเป็นครัว อยากเริ่มต้นในความรักกับคุณ อยากชัดเจนกับคุณจะแย่แล้ว ใจจะขาดแล้ว แต่เขาเขาไม่มีความมั่นใจ เขาไม่มีความกล้ามากพอที่แบบ จะชัดเจนกับคุณอะคล้ายๆกับห่วงหน้าตา ห่วงสังคมของเขา แล้วมันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเอง ช้ำเอง เจ็บเอง เสียใจเอง แล้วก็รู้สึกว่าเขาให้ความยุติธรรมในความรักกับคุณไม่ได้ อืม เขาก็เจ็บปวดมากๆ มากกว่าที่คุณจะรู้ แต่เขาไม่พูด เขาเลือกที่จะเก็บงำความรู้สึก พอพูดกับคุณทีไรเขาก็แสดงออกไม่ตรงกับความรู้สึก ต่อหน้าเนี่ยอาจจะมีฉาก ใส่หน้ากากว่าโอเคเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นงานที่เขาเป็นครอบครัวที่เขามี หรือถ้าเขายังมีคนรักอยู่เขาก็พยายามจะแสดงออกให้คุณเห็นว่า กลบเกลื่อนว่า เขามีความสุข กินดีอยู่ดี แต่แท้ที่จริงแล้วข้างในเขามันมันสั่นคลอน มันไม่มั่นใจ มันไม่มีความมั่นคงหลังจากที่ อาจจะมีการทะเลาะกับคุณไป เงียบหายจากคุณไป หรือมีการเดินออกจาก กันและกันไป เฟดหายจากกันไป อืม เจ็บปวด ทุกการกระทำทุกคำพูดที่เขาแสดงออก action ให้คุณเห็น โอเค ความรู้สึกของเขามันมันเจ็บปวดนะตอนเนี้ย ยิ่งเขาทำให้คุณเจ็บปวดด้วยคำพูดการกระทำที่ไม่มั่นคงกับคุณเนี่ย การหันหลังจากคุณไปเขายิ่งเจ็บปวด เจ็บยิ่งทำให้คุณรู้สึกเจ็บเท่าไหร่เขายิ่งแบบคูณสองคูณสี่ คูณหกคูณสิบเจ็บปวดกว่าคุณหลายเท่านะแต่ว่าไม่แสดงออกทำหน้านิ่ง ทำเย็นชาเนี่ยนะ แต่ในความเย็นชาเนี่ย เหมือนคนที่จะเป็นจะตาย นะคะ อืมเขาเป็นคนคิดเยอะไหมคะคิดเยอะไหม คิดเยอะพูดอะไรแรง ใส่คุณ เป็นเพราะว่าข้างในจิตใจเขาไม่มั่นคงอ่ะ เขาเขาไม่มั่นคงในจิตใจตัวเองเขา สับสนวาวุ่นอิหลักอิเหลืออะไรแบบนี้นะ ไม่ชัดเจน แล้วก็ย้ำคิดย้ำทำ แล้วก็ คล้ายๆกับเป็นคนที่ เสียเท่าไรไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อะไรแบบนี้นะ แล้วสุดท้ายเนี่ย ก็เลย ทุกข์เองเจ็บเองช้ำเอง นะอาจจะเป็น ที่อันบอกไปแล้วนะราศีมิถุนลัคนามิถุนราศีกุมลัคนากุมราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ราศีกันลัคนากันธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีมีน อืม ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูมาหมดเลยนะ โอเคขอดูต่อว่าแล้ว มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงความรักที่มันดีขึ้นอะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะดีขึ้นไหม ความอึดอัดเนี่ย ขอสามใบนะคะ เรื่องที่อึดอัดกันอยู่เนี่ย พลังงานไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะคะ Two of Wands เนี่ยขึ้นมาซ้ำนะสองไม้เท้า จริงๆเขารักคุณมากเลยนะ ขอขยับกล้อง รักมากแต่ทำไมเป็นแบบนี้ Queen of Pentacles รักมากแต่สนใจเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่าคุณ Six of Swords โอเค Knight of Pentacles ไพ่ Knight มาอีกแล้วนะ แต่น่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น เพราะว่าเป็นอัศวินเหรียญ ตอนแรกเนี่ยพลังงานเขาเป็นอัศวินไม้เท้า ใช้คำพูดไม่ดีกับคุณนะ แต่ว่าพลังงานจะเปลี่ยนมาเป็นอัศวินเหรียญแล้วนะ คือถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่ชัดเจนกับคุณทั้งที่ใจเขาเนี่ยให้คุณมาเต็มที่แล้ว เพราะว่าเขาห่วงเรื่องหน้าที่การงานหน้าตาทางสังคมชีวิตของเขา และสุดท้ายสิ่งที่เขาไปโฟกัสเรื่องงานหน้าที่การงานสังคมเงินตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยอีโก้อัตตาเนี่ยมันทำร้ายเขา การใส่หน้ากากการปกปิด การซ่อนเร้นความรู้สึกความรักที่มีให้กับคุณ การสาดคำพูด การสาดอารมณ์ action ที่ทำให้คุณเสียใจเนี่ย ปรากฏว่าเขาก็ได้รับสิ่งเหล่านั้นเต็มๆเหมือนกัน ดังนั้นตอนนี้เขาทนไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะ ที่จะปิดบังความรู้สึกหัวใจตัวเอง ความรู้สึกที่ต้องการคุณ ความรักที่มีต่อคุณ ความรู้สึกที่อยากมีคุณอยู่ในชีวิต สิ่งที่อยากจะ support อยากจะช่วยเหลือคุณ อยากจะส่งมอบความรักดีๆ การเงินการงานที่ดีให้คุณ เขาจะแสดงออกแล้วนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่กล้าทำ เขารู้สึกว่าต้องสวมหน้ากาก ตีบทบาทไปตามหน้ากากที่เขาใส่ไปตามหัวโขนที่เขาใส่ เขาจะถอดแล้วนะคะ ถอดหน้ากากถอดหัวโขนออก แล้วจะมา support ส่งมอบสิ่งต่างๆให้คุณแล้วนะ จะไม่กลัวอะไรแล้ว แล้วก็คิดว่าหนึ่งชั่วโมงหนึ่งวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนนี้ ช้าที่สุดหนึ่งเดือนนี้ จะเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าอยู่ห่างไกลกันจะมีการเดินทางติดต่อมาหาคุณหรือมาพบมาเจอคุณชวนคุณไป hang out ไปเที่ยว เพื่อจะแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้นแล้วนะคะ เป็น energy ของคนที่เขารอไม่ได้อีกแล้ว คือถ้าก่อนหน้านี้ห้าสัปดาห์หกสัปดาห์ห้าเดือนหกเดือนก่อนหน้านี้เขานิ่งเงียบใส่คุณไป หรืออาจจะเป็นแปดเดือนก่อนหน้านี้แปดสัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่เขานิ่งเงียบใส่คุณไป ตอนตอนนี้ต่อจากนี้ไป เขาจะทนแบบนั้นไม่ได้แล้ว เพราะถ้าเขาไม่ไขว่คว้าโอกาสนี้ไว้ จะไม่มีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆแล้ว คุณจะไปจริงๆแล้ว ดังนั้นเขา จะไม่รออีกแล้ว จะไม่รู้สึกว่า กระอักกระอ่วน จะไม่รู้สึกว่ากล้ากล้ากลัวกลัวอะไรอีกแล้วนะ นะคะ อาจจะมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามจังหวัดมา หรือมีการเดินทางมาหาคุณติดต่อมาหาคุณ แก้ไขสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขานะ มาเลยคิดว่าจะมาเลย ไม่รออีกแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้รับไปแต่พลังงานเชิงบวก energy บวกๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูจนถึงตรงนี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ